เออเอานะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> กลับมาอีกแล้วกับ Dead by Daylight <laughs> พักพาลาดินกันบ้าง หมดมุกแล้วพาลาดินไม่รู้จะเล่นอะไรละ ก็เล่น Dead by Daylight กันบ้างก็เล่น Nemesis เหมือนเดิมไม่ขี้เกียจเล่นตัวอื่น ขี้เกียจหา perk ใหม่นะฮะดองบัตรพลอยไว้รอตัวใหม่อยู่ ฟาร์มหาวันนี้ perk ผม perk นี่เหมือนคราวที่แล้วนะ เปลี่ยนเอาบาร์บีคิวออกมาใส่ Lethal Pursuer แทน เพราะว่าปกติบาร์บีคิวผมไม่ได้ใส่ไว้ดูออร่าแบบแขวนแล้วไปไล่ต่อเลยผมใส่เอาแต้ม <laughs> อันนี้ก็ลองไม่เอาแต้มมันลองไม่เอาบาร์บีคิวเอา Lethal Pursuer แบบเริ่มมาก็เดินไล่เลยแบบไล่ฟาดไล่ฟาด ฟาดมันยับยับแล้วก็ add-on เป็นซอมบี้วิ่งเร็วมาเป็นสองอันเลย อันนี้วิ่งเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ อันนี้อ่าซอมบี้เกิดเร็วแล้วก็วิ่งเร็วด้วย แล้วก็ถ้าอ่า ถ้าเขาซ่อมเครื่องเสร็จนะฮะ เราตบซอมบี้อ่ะซอมบี้ไม่จะไปเกิดในประตู <laughs> มันโคตรปั่นเลยแต่ไม่ช่วยอะไรเลย เอาไว้ jump scare survivor เล่นๆ โอ้โหแล้ว โอ้ยเมื่อไหร่จะเอาด่านเวนเนี่ยออกไปสักทีวะเนี่ย อ่าไหนดูซิอยู่ไหนกันอยู่นู่นอยู่นู่นอ่าเอ๊ะทำไมเห็นสามคนวะ อ่าช่างมันไปเอาหมอนั่นเลยแล้วกันเนี่ยกำลังเดินมาทางนี้ด้วย เจอเอ๋ตัวเอง สวัสดี โดดไหมโอ้แล้วโดดอย่างนี้ก็เอาไปก่อนเลยหนึ่งหมัดฟรีๆ ฟาดไปก่อนหนึ่งหมัดสวยๆเออ <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะอ๋อบน อ๋อ เอ้าไม่โดน บรา เมื่อกี้มันมันเหมือนเขาจะฮิวตัวเองนะเหมือนจะ self care แบบมันเห็นถือกล่องนะ ไม่ทุบเครื่องนะเราเน้นไล่ทีละคนเลยเราโฟกัส ไล่เอามันบอกเลย โอ้เมื่อกี้ไม่น่าทุบเลยนะน่าจะฟาดฟาดมันจบจบไปซะ แล้วไม่วนไม้ด้วยนะ ลุง โอ้ยฟาดไปทันโอ้มันง้างนานเหมือนกันเนี่ย โอ้แล้วลุงมันพับไม้แบบไม่กะสตันไม่กะเลยพับแบบพับไปเรื่อยเลยนะ เซ็งเลย ทุบทุบ ห่วย พับแบบพับเอาพับเอา แล้วนี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ย โอ้นั่งซ่อมเครื่อง เอ๋ เอาละ Dead Hard เฉย Dead Hard ทำไม Dead Hard ทำไมก่อนเอ้าในคน เอ เอฟ เค ด้วยเฮ้ย ฟฟฟฟฟสแต็ก แถมฟรีคิวต่างหาก บอกเลยว่า ฟาด Why you do this ก็มึง เอ เอฟ เค มันจะเก็บไปไว้ทำไมล่ะพนมอย่างไหวซอมบี้เวน เอาคนไปแขวน โอ้ซ่อมเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องนะ จะสู้ครับ มีคน เอ เอฟ เค หนึ่งคนเขาไม่ออกด้วย ดีจ้าซอมบี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแฮ่ โอ้ โหลุงอีกแล้ว เฮ้ย เสื้อขาวๆแม่สาว <laughs> โอ้ผู้สาวเอาไปหนึ่งทีเอาไปหนึ่งที เอาไปก่อนหนึ่งทีบล็อกแบบนี้มี Borrowed Time ไหมไม่รู้แต่ไล่มึงก่อนเลยแหละแม่เสื้อขาวจ๋า ฟาดไปก่อนเลยพับไม้ทำไม มึงจะพับไม้ทำไม ก็ปาอ้าวแล้วไปโดนซอมบี้ตบตรงไหนวะนะ อ๋อลุงเขาไปช่วยคนแต่เขา เอ เอฟ เค โดนซอมบี้ตบทิ่มไปแล้ว แซด โอ้จะถอนฮุกด้วยโอ้ยหมอนี่ อ๋อไม่ใช่มา ยังอยู่มายังเนี่ยแทงหลังช่วยเพื่อน แบบกลับตัวกลับใจไม่ละโอเค มันก็ เอาอีกหนึ่งฟรีฮุก ปรับเข้าให้ <laughs> ขออนุญาตแตะทุกเครื่องด้วย ซัดไปเลยละกัน เอ๊ะ ไปเอ๋ตัวเอง มึงไปไหนอะรอด้วยดิเฮ้อเหรอจะช่วยทำไมมีคน เอ เอฟ เค จะช่วยเขาทำไมเรา เอ้าเราไม่เข้าไม้วะเอาละ Dead Hard แล้วยังไงต่อก็มึงไม่เข้าไม้แล้วเอ้าไม้ไม้นี้ก็ไม่เข้าอ่ะ ไปเล่นตาหน้าเลยไหม <laughs> เก็บไปเล่นตาหน้าเลยไหมไม้เนี่ย โอ้ แม่งวิ่งฉีกไม้รัวๆมันจะฉีกทำไมเนี่ย ถามว่า infect ไหมก็ไม่แม่งวิ่งฉีกเอาฉีกเอา ซอมบี้แม่งไล่ใครอยู่วะเนี่ยเด้ ไหนไหนไหน อ้าวหวัดดีจ้าเธอกลับมาแล้วเหรอ แล้วก็ส่งออกเลยแล้วกันนะ โอ้แทงหลัง อืมนึกว่าโดนแทงหลังหน้าแล้วเมื่อกี้เห็นแอนิเมชันแปลกๆไม่โดนแทงนั้น <laughs> ปกติไม่ค่อยได้แทงไม่ค่อยโดนแทงหลังจะบอกว่าไม่ค่อยได้แทงหลังใครเงี้ยถือว่าเล่นแต่ killer fuck ข้างบนเหรอไอ้ข้างบน อ้าวกระโดด รีบโดดจังอะ รีบโดดจังรีบโดดจัง ซอมบี้มันไล่ใครสักคนอยู่นะเดี๋ยวค่อยไอ้นี่แล้วกัน เออรอก่อนใจเย็นๆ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  เอาละส่งออก <laughs> เพิ่งกลับมาก็ได้ไปซะแล้วบ๊ายบาย เจอกัน เอ้ยซอมบี้พยายามใครสักคนอยู่ข้างบนเฮ้ย ซ่อมไปเยอะแล้วซะด้วย ทีบ เอาแล้วซอมบี้กูหายไปไหนแล้ววะเนี่ย เออล่วง มาไอ้มนุษย์เปย์ไม้แล้ว ขึ้นไปโดดทำไมวะ <laughs> ขึ้นไปโดดทำไม เอ้ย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 อุ้ย เอ้ยมนุษย์เปย์ไม้เอ้ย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  ทับอีกหนึ่งดอก หนึ่ง step ทับไปก่อนฟาดอ่ะอ้าว จะมายืนรับหนวดทำหอกเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดิ step เทพ ข้างบน โอ้ ไปดีกว่าหาไม่เจอ <laughs> คลาดกัน ได้ยินเสียงแวบๆแต่หาไม่เจอแล้ว อืมสามเครื่อง คนละเครื่องไป ต้องช่วยๆกันหน่อยนะเพราะว่ามีคน เอ เอฟ เค โหแซด เฮ้ย เฮ้ยซ่อมอย่างขมักเขม้น ขมักเขม้นเอาไปวันหนึ่งมัดเอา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 โลกโลกโลก ตกใจทำไมในเมสิตไม่ฟาดแซ่ เฮ้ย Dead Hard หนึ่งจังหวะ Dead Hard ทำไมไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้งานจะตีเลย โอ้โห โอ้โห เออที่มึงเจอช็อตก็เอาออกมา มาดิ แทงหลังไม่ได้ด้วยกูเพิ่งซ่อมเครื่องมากูรู้นะ อยู่ตรงนู้นนะฮะซอมบี้กำลังไล่อยู่ไล่ใครไม่รู้เดี๋ยวก็เดินไปเช็คแล้วกัน ก่อน ซอมบี้เดินมาแถวๆนี้นะ อ่าน่าจะซ่อมเครื่องนู้นอยู่นะ นั่นไงชัดเจนเสื้อขาวเฮเตอร์ เฮเตอร์เมสรันซอมบี้ดักกันได้ทางนั้นน่ะ อ้าว โอ้ยบี้เลยละคุณ <laughs> เลี้ยงเสียเข้าสุกจริงเลยมึงเนี่ย เอาไม่พับด้วยโอ้โหนึกว่าจะพับกลับมาไหม เอาแล้ววนด้วยให้จังหวะนี้เอาเราไม่ล้มด้วย เอาไปก่อนหนึ่งทีแล้วกัน ฉีกออกไปแล้วนะ ไปไหนตอนไหนกันแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย ไง เอ้าเจ๊เอ๋ <laughs> เอ้าเด็ดห้าเหรอ ตีล้อมมันอ้าแต่ไม่ร่วง ฟัก คิดว่าเดทฮาร์ทันเลยนะ โอ้ โอ้โคตรสุดเซ็ง พับ ฟาด <laughs> สเต็ปนี้โดนกันอย่างบ่อยมากแต่แม่งก็โดนกันก็ยังก็ยังโดนกันอยู่เรื่อยๆ <laughs> เห็นตรงนั้นก็เดินฉี่ๆไปก่อนก็ได้บ้า อ้าวพับอ่าไม่พับคนนี้เอ้ยซ่อมเครื่องนี้อยู่ต่อยมึงก่อนแล้วกันหมั่นไส้ลุง <laughs> เอ๊ะ อย่างนี้เหรอเอ้า เฮ้ย อ๋อนี่นี่ไง โอ้นี่ไง โอ้ถ้าเอากัดฟันมานี่หามันไม่เจอแล้วครับเนี่ยโอ้โห ตายเถอะแพ้เหลี่ยมอย่างนี้เลยกัน เอาแล้วฮุกมีไหนเนี่ย หายละหาฮุกไม่เจอ นี่ไงนี่ไง แขวนไปก่อนเออ แล้วมันจะฉีดวัคซีนทำไมนะ โอ้ยเสียงดังเกิน ฉีดวัคซีนจากแถวนี้ อ้าว <laughs> เมื่อไหร่อ๋อกลับมาซ่อมเครื่องนี้ต่อ อ้าวจ้าเอ๋ก็จะงี้ มันนี่เลย มึง แทงหลังไหมไม่แทง โอ้ไม่หนุกเลยอ่ะขึ้นไปขึ้นไป เออต่อยไปหนึ่งที ต่อยสองทีเอาแต้มเออสามร้อยแต้ม สามร้อยแต้มไป โอ้โหบวกสองขีด เยี่ยมเลย ไอ้คน เอ เอฟ เค นะพี่เดี๋ยว report แบบ ไหนว่า เอ เอฟ เค อันสปอร์ตแมนไลท์พอยต์ ยูโอลิง อืม Working with Killer ไป เออ เอ เอฟ เค นะ เออมีเดทฮัทแทงหลังโอ้โหเดทฮัทเดทฮัท อ๋อนี่ไงลุงประกันภัย เดินเร็วขึ้น อืม ก็ฮะคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เฮ้ยอย่างนั้นก็เก็บ จะบอกว่าเก็บสี่ก็กระดากปากเก็บสามเก็บสามแหละสามก็ได้วะ ห่วย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รอดูคงไม่พ้นสองเกมไปแหละไม่พลาดินก็ Dead by Daylight ไปบ๊ายบายเจอคลิปหน้าจ้า